สวัสดีเจ้า จ้าวป้าเจ้า วันนี้มากับอลิส ก็อลิสห่อนไปไหนแล้วบ่ฮู้เจ้า จ้าวป้าก็คาบตกตี้เดิม ได้อยู่สามสี่ตั๋วแล้วเจ้า น้ำมันแห้งลงติ๊กๆ แล้วเจ้า คนก็หานัก ป๋าก็เริ่มหายแล้วเจ้า โอเคเจ้า มาผ่อกำแรกเจ้า ว่าจะได้ก่อเจ้า มาลุ้นตวยจ้าวป้าเจ้า โอ้ โอ้ หมานๆ เจ้า ต้องดักเอา มันเมินได้ยกเตื้อเจ้า ถ้าเฮาตั้งเมินก็กระโดดเจ้า ถ้าเฮายกก็บ่ได้เจ้า อ๋อ ป๋าสร้อยข้างลายนึ่งเจ้า จ้าวป้าถึงได้ปิดบ้านค่ำเวลามันได้ เพราะว่าลำน้ำเวลามันได้มันก็คือได้เจ้า เวลามันบ่มามันก็ตึงบ่มาเจ้า มันแล้วแต่บางวันเจ้า บ่ตันมันเจ้า เผื่อจ้าวป้ากำลังจะห้าวมันกระโดดไปก่อนแล้วเจ้า ได้ป๋าสร้อยข้างลายนึ่งตั๋วเจ้า น้ำมันซ้ำตื้นขนาดเจ้าวันนี้ น้ำแห้งลงนักขนาด ป๋าสลากนางฟ้านึ่งตั๋วเจ้า <laughs> มันป๋าสลากดีมันบ่โดดเจ้า โอ้ ป๋าสร้อยข้างลายตั๋วหลวงเจ้า บ่โดด <laughs> กิ้งอหลุนอหลุน จ้าวป้าก็นึกว่าบ่ใจ้ป๋า โอ้ย ป๋าสร้อยควายนึ่งตั๋วเจ้า ควายแต๊ๆ เลยเจ้าตั๋วนี้ <laughs> ตั๋วใหญ่ขนาดเจ้า โอ้ โอ้ สองตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนทรายกับป๋าสร้อยข้างลายเจ้า โอ้ย <laughs> ป๋า 2.5 นี่คือแบบว่าหลุดไปเลยเจ้า โอ้ โอ้ หมานๆ เจ้า กว่าจะได้แต่ละตั๋ว โอ้ย กระโดดไปตั๋วนึ่งเจ้า เหลือป๋าบ่กระโดดหื้อจ้าวป้า <laughs> ดีนะเจ้า มันยังเหลือหื้อจ้าวป้านึ่งตั๋วอยู่เจ้า โอ้ ป๋าสร้อยข้างลายสองตั๋วเจ้า รู้สึกว่าวันนี้จะได้ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า ถึงวันนี้ป๋าสร้อยข้างลายนี่ได้น้อยขนาดเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายนึ่งตั๋วเจ้า <laughs> ป๋าสร้อยบนหายไปไหนหมดเจ้า ตึงวันนี้เต้นสดๆ อ๋อ ป๋าเหี่ยวบงเจ้า บ่หันเมินละเจ้า บ่หันป๋าเหี่ยวบงเมินละเจ้า โอ้ ป๋าสร้อยข้างลายสองเจ้า วันนี้เป๋นวันป๋าสร้อยข้างลายเจ้า ป๋าสร้อยมนถ้าจะโดนเขาเอาไปหมดแล้วเจ้า <laughs> โอ้ย มาแบบนิ่มๆ เจ้า ต่างคนต่างรอจังหวะ แต่ว่าจังหวะป๋าสร้อยมันผาดเจ้า ผาดเจ้าป้า โอ้ย นึ่งตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยมน เมื่อกี้มันกระโดดออกไปแล้วเจ้า เจ้าป้าก็บ่ยก แล้วสักกำเจ้าป้าก็ยก มันก็ปิ๊กมาเข้าอยู่เจ้า ก็ว่าคนละตั๋วกับหมู่ <laughs> อ๋อ ป๋าสร้อยข้างลายสองตั๋วเจ้า มาแบบว่าเรียบร้อยฮู้กำ มีมารยาท <laughs> เวลาเปิ้นเข้านี่ยกยอแบบนี้แก โอ้ เอ้า ป๋าหยังเจ้า ตะเพียนทรายเจ้า เอ้า ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า โอ้ ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ใบม่วงใบไม้เอามาหื้อหมด โอ้ โอ้ สองตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนทรายกับป๋าสร้อยข้างลายเจ้า ป๋าสร้อยมนหายไปไหนหมดเจ้า เจ้าป้ารออยู่นะเจ้า เอ้า ป๋าสร้อยมนเจ้า ถ้ามันวิดมันตึงแม่นนะเจ้า ป๋าสร้อยมน ถ้าป๋าสร้อยข้างลายมันตึงบ่วิดเจ้า ปี๋ไหนแล้งไหนจะหันมันวิดเตื้อนึ่งเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า โอ๊ย <laughs> ขอโต้ษเจ้า สุมาเต๊อะ สะปึ้งแฮงไปหน่อย หัวมะกอกใส่หินเดียวป๊อกออกมา ป๋าสร้อยข้างลายแหมละเจ้า ดีมันฮู้กำเจ้า โอ้ ป๋าอยู่ตังปื้นจ๋ำเจ้า เอ้า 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 ห้าตั๋วเจ้า หื้อมันรอดสักตั๋ว สมน้ำหน้าเจ้า <laughs> มาหมู่นึ่งนี่คือต๋ายหมดเลยเจ้า นี่เจ้า เอ้า เอ้า นึ่งตั๋วเจ้า เข้าอย่างอี้ก็ยังแควนหน่อย โอ้ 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 โอ้ย ป๋าตะเพียนมากำกู่เลยเจ้า <laughs> ตั๋วใหญ่มันบ่กระโดดเจ้า มันกระโดดแต่ตั๋วน้อย ดีว่าน้ำมันตื้นนะเจ้า ป๋าตะเพียนสองตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนทรายนึ่งเจ้า มันมาเป๋นเตื้อเป๋นเตื้อเจ้าป๋า เวลามันมามันก็มา <laughs> เวลามันมามันก็ดักวีด โอ้ ป๋าสร้อยหม่อนนึ่งเจ้า โอ้ย ป๋าใหญ่ปุ๋งไปปู๊นเจ้า โอ้ย ปุ๋งไปปุ๋งบอด โอ้ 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 สองตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยหม่อนกับป๋าตะเพียนเจ้า ตะกี้ป๋าตั๋วใหญ่ใบ้ใหญ่บอดเจ้า มันจะเลาะเจ้าป้าจ๋ำต๋ามมันปุ๋งขึ้นบนเจ้า ป๋าเนี่ยเจ้า ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ป๋าตั๋วน้อยตั๋วนิดมันจะหลอดไปหมดเลยเจ้า เพราะว่า 2 เซนเกิ่งกับ 3 เซน นึ่งตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยหม่อน เวลาหันมันกระโดดมันมีแฮง มีก๋ำลังใจ๋เจ้า <laughs> เป๋นโรคจิต เอ้า ตั๋วเดียวมันก็กระโดด ก็จะป๊นแล้วเจ้า โอ้ย ป๋าสร้อยมนเจ้า เริ่มจะมืดแล้วเจ้า โอเคเจ้า ต๋อนนี้ทุ่มป๋ายแล้วเจ้า บ่ค่อยได้ป๋าแล้ว มีคนมาเล่นน้ำเจ้า มีคนมาใส่แหน่ง ป๋าก็เลยหายไป ป๋าก็ยังหาบ่เข้าอยู่นะเจ้า <laughs> เดี๋ยวไปดูผลสรุปป๋าเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า ว่าจะได้นักก่อ อลิสหายไปไหนก็บ่ฮู้ สงสัยปิ๊กไปตางใดแล้วก็ปิ๊กบ้านแล้วก็บ่ฮู้ เดี๋ยวไปปะกั๋นตี้บ้านเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าเจ้าป้าว่าจะได้นักก่อเจ้า นี่เจ้า ได้เกือบ 2 โลเจ้า ค่อยๆ เก็บไปเจ้า มันบ่ค่อยมีป๋าวันเนี้ย น้ำเริ่มแห้งลงติ๊กๆ แล้วเจ้า คนก็หานัก ขนาดมืดแล้วเขาก็มาใส่แหน่งเล่นน้ำบนเจ้าป้าหั้น ป๋าก็เลยหายไปเหียเจ้า นี่เจ้า แต่ป๋าสร้อยก็ตั๋วงามเจ้า เพราะว่าต๋ามันใหญ่ <laughs> มันเลยเป๋นป๋าคัดเจ้า ตั๋วใหญ่ๆ เลยงามๆ นี่เจ้า ป๋าสดๆ น่ากิ๋นเจ้า แต่ถ้าคั่วบ่ตันนี่คือเริ่มเน่าแล้วนะเจ้า โอเคเจ้า <laughs> อิดขนาดเจ้า กว่าจะขึ้นน้ำห้วย กว่าจะเก็บอุปกรณ์อย่างแล้ว เจ้าป้านี่ก็อิด ยกจ๋ำก็ห้าวเอา ห้าวเอา แต่เพิ่มจ๋ำไหมซาวมันหนักอะนะเจ้า ทุกอย่างก็คือหนักหมดเลย ต้องห้าวแฮงๆ อันมันตันนะเสือป๋าสร้อย แล้วก็อัน คืนตะวา เอฟซีเจ้าป้ามาหา ดันด้นมาหาเจ้าป้าเก่งขนาดเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า แล้วก็อันปาคุณแม่กับแฟนมากั๋นเจ้า ขับรถอันลุกกรุงเทพฯ มาเจ้า มาหาเจ้าป้า มาแอ่วแม่สาย แล้วก็แวะมานอนโรงแรม มาแอ่ว ก็แวะเข้ามาแอ่วหาเจ้าป้า เอาทุเรียนมาฝากเจ้าป้า ขอบคุณนักๆ เจ้า ทุเรียนลำขนาดเจ้า <laughs> โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดตามรับชมช่องเจ้าป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋กั๋นตลอด อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเจ้าป้านะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย